สวัสดีครับ หมอด้วงนะครับ นายแพทย์ปุณวัฒน์จันทรจำนง ศัลยแพทย์เฉพาะทางลำไส้ใหญ่และทวารหนักครับ ภาวะลำไส้อุดตันนะครับ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือมีอะไรก็ได้ไปอุดตันบริเวณลำไส้แล้วทำให้คอนเทนต์หรือว่าอุจจาระเนี่ยไม่สามารถผ่านลงไปด้านล่างได้ แล้วมันก็มีการท้นกลับมานะครับ ถ้าจะให้มองภาพได้เห็นง่ายๆเนี่ยก็คือเหมือนเราฉีดสายยาง แล้วก็เอานิ้วไปอุดด้านปลายไว้ทำให้น้ำมันออกมาไม่ได้ แล้วมันก็ท้นกลับไปด้านบนนั่นเองนะครับ ปกติแล้วเนี่ยภาวะลำไส้อุดตันเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบง่ายๆนะครับ ก็คือลำไส้เล็กอุดตันกับลำไส้ใหญ่อุดตัน ซึ่งทั้งสองอันเนี่ยมีสาเหตุแตกต่างกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาวะลำไส้เล็กอุดตันเนี่ยเกิดจากพังผืดในลำไส้ ซึ่งคำว่าพังผืดในลำไส้เนี่ยเกิดจากคนไข้ที่เคยมีการผ่าตัดช่องท้องในอดีตมาก่อนนะครับ คล้ายๆเป็นแผลเป็นในช่องท้องประมาณนี้นะครับ ส่วนภาวะลำไส้ใหญ่อุดตันเนี่ยหลักๆแล้วเกิดจากมะเร็งในลำไส้ครับ อาการหลักๆแล้วเนี่ยจะมีสี่อาการนะครับที่ต้องดูก็คือหนึ่งมีอาการไม่ถ่ายไม่ผายลมนะครับสองคือคนไข้อาจจะมีท้องที่โตขึ้นสามคนไข้จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและสุดท้ายเนี่ยคนไข้อาจจะมีอาการปวดท้องร่วมด้วยครับทางนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งด้วยว่าเป็นตำแหน่งของลำไส้เล็กหรือว่าลำไส้ใหญ่ เพราะว่าในกรณีที่เป็นลำไส้เล็กอุดตันเนี่ยปกติแล้วอาการอาเจียนกับอาการปวดท้องจะค่อนข้างเด่นกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลำไส้ใหญ่ซึ่งมันอยู่บริเวณปลายแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการไม่ถ่ายไม่ผายลมค่อนข้างเด่น แล้วก็พอมันมีอุจจาระท้นขึ้นมาเรื่อยๆ ท้องเราก็จะเริ่มโตขึ้น จนสุดท้ายพอมันท้นออกมาที่ปากก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนสุดท้ายได้ครับ นอกจากนี้นะครับ ในกรณีที่ภาวะอุดตันเนี่ยมีความรุนแรงมากๆเนี่ยอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ ภาวะแทรกซ้อนที่ว่าเนี่ยเช่น มีอาการลำไส้ที่โป่งมากๆจนสุดท้ายไส้แตก ถ้าเกิดว่ามีอาการไส้แตกแล้วเนี่ยคนไข้จะมีการปวดท้องอย่างรุนแรงร่วมกับมีไข้นะครับ บางรายมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ในกรณีที่รุนแรงที่สุดมีโอกาสเสียชีวิตได้ครับ สำหรับลำไส้เล็กอุดตันนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้ได้กล่าวมาแล้วว่าส่วนใหญ่เกิดจากพังผืดในลำไส้ โดยปกติถ้าไม่มีการอุดตัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่มีภาวะแทรกซ้อนเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับ เราจะใช้วิธีการเขาเรียกว่าให้ลำไส้ได้มีการพักผ่อนนะครับ ก็คือมีการงดน้ำงดอาหาร แล้วก็ใส่สายยางเข้าไปทางจมูกเพื่อระบายคอนเทนต์ที่อยู่ในลำไส้ เมื่อลำไส้ยุบบวมแล้วอาการมักจะดีขึ้นเลยไม่จำเป็นจะต้องผ่าตัดครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีภาวะแทรกซ้อนตามที่ผมกล่าวมานะครับ หรือในภาวะลำไส้ใหญ่อุดตันสุดสุดท้ายแล้วเนี่ยมักจะจบด้วยการผ่าตัด การผ่าตัดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ารอยโรคเนี่ยเป็นอะไรนะครับ อาจจะต้องมีการผ่าตัดลำไส้ หรือว่ามีการตัดต่อลำไส้นะครับ หรืออาจจะมีการยกทวารเทียมขึ้นมาเปิดที่หน้าท้องก็ได้ครับ ก็หลักๆจะเป็นเรื่องของการสังเกตอาการมากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคนไข้ที่เคยมีการผ่าตัดที่ช่องท้องมาก่อนนะครับ และมีอาการตามที่ผมบอกมา ก็อย่าปล่อยไว้นะครับ ไปหาคุณหมอให้ช่วยดูแลนะครับ หรือว่าในกรณีที่ไม่เคยผ่าตัดอะไรมาเลย แต่มีอาการขับถ่ายผิดปกติ เช่น มีท้องผูกผิดปกติ ท้องเสียนะครับ ท้องผูกสลับท้องเสีย อุจจาระลำเล็กลง ก็อย่าปล่อยไว้เหมือนกันครับ ให้คุณหมอมาช่วยดูแลดีกว่าครับ สำหรับใครนะครับที่มีอาการขับถ่ายผิดปกตินะครับ เช่นมีอาการท้องผูกเรื้อรัง ท้องเสียเรื้อรังนะครับ ท้องผูกสลับท้องเสียนะครับผมอุจจาระลำเล็กลงนะครับ น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ อาการเหล่านี้อาจจะเป็นอาการของมะเร็งลำไส้ก็ได้นะครับ ทางที่ดีเนี่ยแนะนำว่าให้มาเจอคุณหมอนะครับ ให้มามีการตรวจร่างกายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อาจจะมีการตรวจเพิ่มเติม เช่นการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เป็นการตรวจเพิ่มเติมและการคัดกรองไปด้วยในตัวนะครับ อย่าปล่อยไว้จนอาการลุกลามจนมีการอุดตันเลยนะครับ
โรงพยาบาล Nonthavej โรงพยาบาลครอบครัวชั้นนำ มาตรฐาน เจ ซี ไอ